มังกรตัวเมีย จงใจทำมาให้ฉัน เป็นไปได้ไหมว่า เธอจะรู้ความลับจุดอ่อนของฉันแล้วเหรอ งั้นเธอไปรู้มาจากที่ไหนกัน อ๋อ ใช่สิลีออน คืนนี้ฉันจะนอนกับนายนะ อะฮะ ณที่ห้องของลีออน ลีออน ฉันมาแล้ว <coughs> เธอมาแล้วงั้นเหรอ อะไรของนายนะ ตั้งตารออยู่งั้นเหรอ อึก ไม่มีทางนะ ลีออน Come on baby อยากจะพา เข้ามา ลีออน โห ดูเหมือนว่าเธอจะกังวลนิดหน่อยนะ ที่ไม่ได้เจอฉันตั้งสองวัน ใช่แล้วล่ะ ลีออน ปิดไฟหน่อยสิ นะ ปิดก็ได้ อ่ะ ปิดแล้วนะ นอนได้เหรอ นอนนะ อืม นอน ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เออ นี่เธอ วันนี้มาแปลกนะเนี่ย บอกนอนก็คือนอน ไม่ทำอะไรเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกัน วันนี้ดูแปลกๆนะ นี่ ลอสไว้ เธอจะนอนจริงๆเหรอ แล้วนายคาดหวังอะไรอยู่ล่ะ แต่แน่นอน ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ นอนก็นอน นอนไปเลย หืม คืนนี้ เธอไม่ได้คิดที่จะจู่โจมฉัน ฉันจะประหยัดแรงไปก่อน ในที่สุดบางทีเธออาจจะโต้กลับโดยไม่คาดคิดก็ได้ และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึงตีสอง เอาล่ะ ถึงเวลาแล้ว เวลาช่างเหมาะเจาะ เวลาที่ดี ในเวลาตีสองครึ่ง หากเธอถามลีออนเกี่ยวกับคำถามอื่นๆ ในขณะที่เขากำลังนอนอยู่แล้วก็ เธอจะมีโอกาสสูงที่เธอจะได้ยินสิ่งที่เขาคิดจริงๆ เอาละลีออน มาทำการทดสอบง่ายๆกันก่อนดีกว่า ลีออนคอสโมส ลูกสาวตัวเล็กของนายชื่ออะไร เออ ลูกสาวเหรอ ลูกสาวชื่อมูน โอ้ มันได้ผลแฮะ แล้วนายชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอ ฉัน ฉันชอบผู้หญิงผมสีเงิน และรูปร่างสูงใหญ่ ใช่แล้วใช่แล้ว เหมือนอย่างที่อาจารย์ของเขาพูดเลย แล้วทำไมนายตอนเรียนถึงปฏิเสธผู้หญิงหน้าตาแบบนั้นล่ะ เออ ถึงแม้ว่าเธอจะสวย แต่ฉันไม่ชอบเธอ หืม นิสัยแย่ชะมัด เห็นได้ชัดๆเลยว่าไม่ชอบเธอ แต่ยังลังเลอยู่ถึงห้าวินาทีก่อนที่จะปฏิเสธเธอ แล้วบอกฉันหน่อยว่านายชอบอะไรอีก ฉันเหรอ ฉันชอบผู้หญิงตัวโตๆถุงน่องสีดำ ใส่ชุดสาวกระต่าย นายอยากเห็นเพื่อนผู้หญิงใส่ชุดกระต่ายไหมล่ะ อืม ไม่ ไม่อยากเห็น โอ้ แล้วนายอยากเห็นใครแต่งตัวเป็นกระต่ายสาวล่ะ เออ <laughs> อยากเห็นรอสไว้ใส่ชุดกระต่ายสาว เอ๊ะ อะไรเนี่ย นี่ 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 เขา ทำไม ทำไม ทำไมนายถึงอยากเห็นฉันใส่ชุดกระต่ายสาวล่ะ เพราะว่าฉัน เพราะว่าฉัน เอ๊ะ นี่เขาเผลอหลับไปในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้จริงๆเหรอ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยนายไป แต่ครั้งหน้าฉันจะทำให้นายทำอะไรน่าอายในกำลังที่นาย ในขณะที่นายกำลังละเมออยู่ บ่ายวันรุ่งขึ้น นอกประตูปราสาทมังกรเงิน อ่านี่มัน มัวฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อคืนเธอได้ออกไปไหนไหม ก็นะ หลังจากที่นายหลับไปแล้วนะ อะไร นายผิดหวังเหรอ เปล่าสักหน่อยจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง ปราสาททั้งหลังเป็นของเธอ เธอสามารถไปไหนที่ไหนก็ได้ตามที่เธอต้องการ ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย ยังไงก็ตาม เมื่อคืนฉันได้ยินนายพูดตอนที่กำลังหลับอยู่นะ อะไรนะ นี่ฉันพูดอะไรออกไปหรือเปล่า ดูเหมือนว่า นายจะพูดว่าฉันเสียใจที่ไม่เห็นด้วยกับเพื่อนร่วมชั้นผู้หญิงที่มาสารภาพรักกับฉันเมื่อตอนนั้นน่ะ ฉันไม่รู้เลยนะว่านายน่ะก็มีความรักที่น่าประทับใจขนาดนี้ <laughs> เป็นไปไม่ได้ อย่าพูดเรื่องไร้สาระนะ ตอนนั้นฉันมุ่งมั่นกับการรับใช้ประเทศชาติมากจนไม่มีเวลาพูดเรื่องอื่นใดนอกจากเหนือความรักนับประสาอะไรกับการแอบชอบใครไม่มีหรอก ใครจะรู้ล่ะ บางทีสิ่งที่นายพูดในฝันอาจเป็นความรู้สึกที่แท้จริงของนายก็ได้ เฮ้ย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 มังกรหญิง ทำไมเธอไม่เชื่อฉันล่ะ ฉันไม่น่าเชื่อถือจริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะ นั่นมัน พี่สาว มูน วิ่งช้าๆหน่อย เดี๋ยวก็ล้มเอาหรอก ค่ะ แม่ พ่อ หนูกลับมาแล้ว อืม โอกาลี อืม ยินดีต้อนรับกลับนะ เออ แล้ว โนอา นั่นอะไรนะ ตัวอย่างตอนต่อไป ไปเดทกันที่เมืองท้องฟ้าพรุ่งนี้นะ เอ๊ะ เอ๊ะ ด้วยกันเหรอ
ด้วยกันเหรอ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างนี่ครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ ใครที่ตามเรื่องนี้อยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้แล้วก็แปลมังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับ ที่สำคัญใครที่อยากอ่านก่อนใครก็ใต้ description เลยนะครับ ช่องทางการอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็ใครที่อยากสนับสนุนคนทำก็ใต้ description เลยนะครับ ช่องทางการ support ของเขานั่นเองนี่ก็เอาละเป็นไงบ้างสำหรับมังงะเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่าสำหรับตอนที่หกสิบนั่นเองนะครับเหมือนว่าในตอนต่อไปนั้นทั้งสองคนจะได้ไปเดทกันนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าลูกสาวนั้นให้อะไรมานั่นเองเหมือนจะไม่เป็นภารกิจของการบ้านหรือเป็นการบ้านทางโรงเรียนมาหรือเปล่า <laughs> ก็สำหรับตอนที่หกสิบเหมือนว่ารอสไว้นั้นจะรู้ความลับของลีออนมากมากเหลือเกินนั่นเองนะครับเพราะว่าลีออนนั้นชอบอะไรบ้างไม่ชอบอะไรนะไม่ชอบแครอทนะ <laughs> แต่ชอบสาวใส่ชุดกระต่ายนั่นเองนะมาดูกันว่ารอสไว้นั้นจะแต่งชุดแต่งชุดกระต่ายมาอ่อยลีออนหรือเปล่าต้องมาดูในตอนต่อไปเลยนั่นเองนะครับเอาละก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ